ในสงครามส่งด่วน ภาษาจีนประโยคนี้สันติพูดว่าอะไร
你要说话算数。
ทุกคนมารู้จักคำว่า说话算数กัน说มันแปลว่าพูดใช่ไหม话คือคำพูดคือสิ่งที่พูดออกมา เพราะฉะนั้น说话มันก็คือการพูดอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งถูกป่ะ ส่วนคำว่า算数เนี่ยมันแปลแบบถ้าตรงตัวคือแบบคำนวณเป็นเลข ซึ่งงงมันคือแบบว่านับเป็นจริงได้นึกออกป่ะถือเป็นจริงประมาณนี้ เพราะฉะนั้น说话算数ครับหมายถึงการพูดแล้วทำได้ รักษาคำพูดนั่นเอง ทีนี้มาดูในซีรีส์
你要说话算数，不然就是狗。
您要说话算数คุณจะต้องรักษาคำพูดนะ不然就是狗ถ้าไม่งั้นน่ะจะเป็นหมานะอุ๊ยอันนี้แรงมาก ถ้าว่าคนจีนเป็นหมานี่คือแรงสุดๆเรียกฉากหนึ่งครับ สันติพูดงี้
他说您说话不算数。
สันติแปลไป他说您说话不算数เออเขาบอกว่าท่านน่ะไม่รักษาคำพูดเงี้จะว่าไปใครดูสงครามส่งด่วนแล้วบ้างอะคอมเมนต์บอกหน่อย